สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับวันนี้ผมจักรินรถปลดป้ายนะครับได้เดินทางมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็เพิ่งมาถึงนะครับช่างนิวเขา ออกไปก่อนแล้วนะครับผมช่างนิวนะฮะวันนี้ผมถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็บรรยากาศนะนี่นะครับเส้นนี้ก็ไปตำบลธาตุนะครับ ก็เลยมาอัปเดตนิดนึงนะครับทำคลิปลง ให้พี่น้องชมนะฮะมีรถมาขายแล้วนะครับ พี่น้องท่านใดชื่นชอบก็ทักมาเลยนะครับ259,000 บาทนะครับผม ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับผม นี่นะครับ สวยไม่มีชนไม่มีคว่ำนะครับเดิมๆนะครับผม รถหน้าเดิมหลังเดิมนะครับผมปี 2014 ปี 57 นะครับ โฉมหน้าเป็นปี 17 นะครับผม รถปี 2014 นะครับบอดี้หน้าชุดหน้าเนี่ยเป็นปี 17 นะครับผม <coughs> พี่น้องท่านใดชื่นชอบเกี่ยวกับโฉมนี้นะครับผมประหยัดน้ำมันมากนะครับเติมน้ำมัน 1,000 บาทจากอุดรธานีนะฮะน้ำมันเหลืออยู่ครึ่งถัง ถึงบ้านแล้วนะครับถึงบ้านแล้วนะฮะนี่ บรรยากาศนะครับผมยามค่ำนะครับผมของ อันนี้ก็จะทำเป็นที่จอดรถนะฮะหาเงินก่อนนะพี่น้องนะครับผมแต่ก่อนก็นอนนี่แหละฮะ ก็จะทำเป็นที่จอดรถนะตรงนี้จะเป็นที่ซ่อมนะครับผม บรรยากาศนี่นะครับ ก็จะทำเป็นที่จอดรถตรงนี้นะครับพี่น้อง <coughs> นี่ก็อยู่ที่บ้านนะครับพี่น้องอยู่ที่บ้านแล้วนะครับผมถึงบ้านไปที่เรียบร้อย ก็รถก็จะจอดนี่ได้จอดได้3คันตรงนั้นคันหนึ่ง ตรงนั้นนะฮะคันหนึ่งแล้วก็ตรงนี้2นะครับนี่2คัน นี่259,000 บาทมีกล้องให้ด้วยนะครับมีจอไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปตกแต่งอะไรนะครับ <coughs> ยางใหม่4เส้นเลยขับดีนะครับเกียร์นิ่ม ช่วงล่างแน่นนะครับผม ก็ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะโฉมนี้นะครับไม่มีนะครับช่วงนี้ผมบอกได้คำเดียวตอนนี้ผมหารถไม่ได้เลยสำหรับรุ่นนี้ <coughs> ใครจะสั่งจองสั่งมัดจำไม่มีนะครับพี่ยังไม่รับปากนะฮะทุกท่านเลยนะครับก็มีคันนี้แล้วก็อยู่ที่อู่ช่างแนบอีก1คันนะครับมีแค่นี้แหละ <coughs> 259,000 บาทนะครับผม มาดูได้มาดูได้นะครับผมอยู่ใกล้ๆเขตนี้ก็มาดูได้นะครับ นี่นะครับ ถึงบ้านไปเรียบร้อยก็มีฝนตกนิดหน่อยตลอดทางนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาล้างแล้วก็จะเก็บเข้าฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับสวยๆนะฮะ ถ้าท่านใดต้องการอยากให้ไปส่งก็มัดจำมานะครับผมอย่างกรุงเทพก็มัดจำ10,000 บาทก็ขับไปเลยนะครับผมขับไปส่งให้เลย นะครับกทมนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่ามัดจำมาแล้วถ้าจะไม่ได้รถนะครับผม เรามีตัวตนนะครับ ก็เพิ่งมาถึงบ้านนะครับเดี๋ยว จบจากคลิปนี้แล้วก็จะไปอาบน้ำนะครับกินข้าวนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามจริงๆนะครับผมขอบคุณพี่น้อง FC ที่เข้ามาชมนะฮะเข้ามาชมกันเยอะๆนะครับ นี่ คันนี้เป็นน้ำมันอย่างเดียวนะครับผมนะฮะ เป็นน้ำมันอย่างเดียว E 20 9195ได้นะครับ สวยนะสีขาวมุกเลยกิ๊บเลยนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาเช็ดมาถูก่อน เพราะมันลิ่งมามันติดคราบฝน โอ้เงาขนาดนี้ไม่รู้ ไม่ซื้อผมไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับผม สวยๆนะฮะ ไม่มีแล้วรุ่นนี้หายากมากตัวนี้นะครับผมไปหาเลยในกรุงเทพนะฮะ สภาพสวยๆนี้มีแต่เขาต่ออายุเลยรถมันมีอายุวิ่งอีกประมาณ3 ปีถึง4 ปีนะครับ อันนี้คือผมปลดก่อนเฉยๆนะครับผม เป็นรถมือแรกนะครับผมคันนี้เป็นรถมือแรกเลยนะครับ ลำดับที่2ก็คนอยู่อุดรนะครับผม ภาษีก็นู่นเลยครับ เดือนตุลานะครับถึงจะขาดนะครับ พี่น้องท่านใดชื่นชอบ ก็ทักมานะครับผม 0933736126อันนี้เป็นเงาเสานะครับผมเงาเสานะ นี่นะครับ เป็นเครื่อง1,600นะครับรุ่นตัว G นะครับผมกระจกหน้าทุกบานเดิมหมดนะครับผม ใช้น้ำมันระบบเดียวช่วงล่างดีเกียร์ดีนะครับผมสีขาวมุก รถไม่มีชนไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับผม มีเอกสารพร้อมบนนะครับ พี่น้องท่านใดชื่นชอบเกี่ยวกับโฉมนี้นะครับผมก็โทรมาได้เลยนะครับ <coughs> นี่นะครับก็ ผมเพิ่งมาถึงนะครับได้ไม่ถึง5 นาทีหรอกนะครับก็ทำการไลฟ์สดเลย ทำคลิปเลยนะครับอยากให้พี่น้องได้ชมกันนะครับผม ช่างนิวเขาก็ ไปเมื่อกี้นะครับกับช่างหลุนแยกย้ายกันไปเมื่อกี้นะครับผมเพิ่งมาถึงผมเป็นคนขับรถช้านะครับผมนะ เดิมๆนะครับเดิมๆคันนี้บอกได้ไปไม่ผิดหวังฟิล์มอะไรเขาติดหมดแล้วมีจอด้วยนะครับ แอร์ฉ่ำเลยมีไฟตัดหมอกด้วยโอ้คุ้มค่าเลยราคานี้นะครับ ซื้อไปก็ไม่ต้องไปแปลงอะไรนะครับผมไม่ต้องทำอะไรละนะฮะ รอแล้วนะครับผมดีกว่าไปเป็นหนี้เป็นสินใครนะครับ ซื้อสดก็คือจบเลยอ่ะพี่น้องนะครับผมถ้าชื่นชอบเกี่ยวกับรถรุ่นนี้นะครับก็โทรมาหาผมนะครับ0933736126นะครับ0933736126นะครับผม <coughs> อันนี้เสานะครับเสาบ้านนะครับผม <laughs> เสาบ้านนะครับ นี่นะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยถ้าดูคลิปจบนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ0933736126นะครับผม0933736126ดูรถได้ที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ดูรถได้ที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผมหล่อๆสวยๆเลยนะครับพี่น้อง นี่นะครับ สำหรับ FC ที่เคยซื้อมาแล้วเขาก็ ไม่กลัวนะครับผมมัดจำกับคุณจักรินได้ชัวร์เขาก็ว่างี้นะครับ <coughs> ขออนุญาตนะครับพักการถ่ายคลิปไปแค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ ตัวนี้จะมีไฟเบรกนะครับผมนี่ จะมีไฟเบรก2ที่ตรงนี้กับตรงนี้นะครับผมมี2ที่เลย นะครับโคโรล่านะครับผม สวยๆนะครับผม อ่ะผมไม่พูดอะไรมากมายนะครับขออนุญาต พักการถ่ายคลิปไปอาบน้ำกินข้าวก่อนนะครับ ช่วงนี้กล้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่พี่น้องต้องอย่าว่านะครับผม ขนาดซื้อราคาเยอะๆยังมัวๆเลยนะครับนี่ ครับ สวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ สวยนะพี่น้องนะครับดูถ้าดูในมุมนะฮะสวย นะครับ ไม่มีชนนะครับหน้าเดิมหลังเดิมนะครับไม่มีอุบัติเหตุนะครับผมไม่มีน้ำท่วมนะครับเนี่ย เดี๋ยวให้ดูหน้าก่อนเดี๋ยวจะว่าไม่เห็นหน้าเดี๋ยวจะว่าหน้าทำไมดำแท้ นะครับ พี่น้องนะครับขออนุญาตพักการถ่ายคลิปไว้ก่อนนะครับผมบ้านก่อนฮะ ก็เปิดไฟไว้กี่หลอดดีเนาะ ปิดหลอดนี้นะครับผม เอาไว้2หลอดพอหรือหลอดเดียวก็ได้ด้านหน้า เอาไว้ด้านหลังดีกว่านะครับ ปิดไฟก่อนพี่น้องประหยัดไฟนะครับผม <coughs> ประหยัดไฟ นะครับประหยัดไฟ ไปก่อนนะพี่น้องนะครับผม มืดนิดหนึ่งนะครับ มันจะนี่แหละครับคือชีวิต ของคนทำ มาหากินนะครับผมนะฮะกลับบ้านดึกๆดื่นๆนะครับกว่าจะได้เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์นะครับพี่น้อง ชีวิตคนเราตื่นขึ้นมามีหน้าที่อาบน้ำแปรงฟันกินข้าวแล้วไปทำงานไปหาเงินนะครับต่างคนก็มีจุดมุ่งหมายไม่เหมือนกันนะครับเดินทางไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ไปเพื่ออะไรไปเพื่อติดต่อธุรกิจการค้า เพื่อไปหาเงินนะครับผม นะครับเพื่อไปหาเงินมาเลี้ยงชีพมาเลี้ยงครอบครัว นะครับ <coughs> บางคนก็ยังไม่ได้เข้าบ้านนะครับผมสำหรับผมเข้าบ้านแล้วนะครับพี่น้อง คลิปนี้ขออนุญาตพักการถ่ายคลิปไปก่อนคลิปหน้าจะกันเลยโอ้หน้าดำเลย หน้าดำเอาไว้แค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะครับผมคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับโอ้นกบิน โอ้นกเต็มเลยพี่น้อง นกนะครับนกมันนอนนะครับก็นกตื่นนะครับเนี่ย <laughs> โอ้โหเพียบเลยครับนก <laughs> โอ้ร้องเลย คลิปนี้ขออนุญาตพักการถ่ายคลิปไปแค่นี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ